คือ
ว่ายา ว่ายาก็ได้ยาทั้งหมดก็ได้ แต่ว่ายามันยาก็มีไม่เรียกได้
อืมจะบอก
อืมได้ได้ ตัวต้องเสียนะ เนี่ยเออ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
อิจิวรานิ
อิจิวรานิ
อายัสสะ
อายัสสะ
เทมะ
เทมะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
อะยัง
อายัง
อิจิวระ
อิจิวระ
ปูชาวิปาโก
ปูชาวิปาโก
อัมหากัง
อัมหากัง
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนัง
อาทีนัง
ยาทีนัง
ยาทีนัง
กาลปตานัง
กาลปตานัง
สังวัตตุ
สังวัตตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทโย
อาทโย
ยาตกา
ยาตกา
ทานาปติง
ทานะปติง
ละพันตุ
ละพันตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
เจตสา
เจตสา
ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าผู้เจริญ
ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวาย
ขอถวาย
ไตรจีวรนี้
ไตรจีวรนี้
กับทั้งของบริวาร
กับทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระผู้เป็นเจ้า
แด่พระผู้เป็นเจ้า
ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าผู้เจริญ
ขอแด่พระผู้เป็นเจ้าผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ไตรจีวรนี้
ไตรจีวรนี้
กับทั้งบริวาร
กับทั้งบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไป
จงเป็นไป
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้น
มีมารดาบิดาเป็นต้น
และ
และ
นายบัวลอยบุญเลิศ
นายบัวลอยบุญเลิศ
ผู้ทำการ
ผู้ทำการ
และลุง บ
และล่วงลับ
ไปแล้วด้วย
ไปแล้วด้วย
จงได้
จงได้
ส่วนแห่งทานนี้
ส่วนแห่งทานนี้
ตามความประสงค์
ตามความประสงค์
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ทั้งหลายเถิด
ทั้งหลายเถิด
เขียนมาแล้วต้องมี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปาริตวะนะเมตังสัมเมตตาวะสัมตาปะริหิตกิตตาปะหิตังพระหันโต สัพเพสัพเมจารุเกติวิติกะระตะเตชันตาปิเตวิมาเหติเตระเตจะข้าเม ตาตุวะนะคาหาเหเตหะวันตุมิเตเต ตุมาจายันตุเทวะสาระตาระพิสาเมชะตัสสะปะอาคาติสังตาสันติเก ยังมุนิวะตวะจักขังสัทธาโภเมสุทันตุธัมมะตาวะนะกาโตปะยังปะสันตาธัมมะตาวะกาโตยังปะสันตาธัมมะตาวะนะกาโตปะยังปะสันตา สาธุ ก็เทวดาก็ไปเย็น ใจยมก็มาเมื่อโท ต้องมาคือ เห็นผู้เดียว ไม่ใช่ใคร เห็นผู้เดียวเลย
คนดี
อ่า
คนดี
อ่า ก็ ใจยมก็มา เปิดกองประตูก็มา เปิดเปิดแล้ว ผู้เดียวนี่ ผู้ไหนก็ใช่
คนเดียวครับ
มาคนเดียวแต่เราไม่ได้คน เจ้าสิเอ็นจะคน
นี่
เราผู้เดียวนี่แหละ
เราคือ นี่ผมมาเราเรา นี่ นี่เราผู้เดียว
มีผู้เดียว
อ่านหนังสือผู้เดียว
อ่า ผู้เดียวได้เอิ้นผู้เดียว
ผู้หนึงก็ชื่อหยังบาดนี้
จักสื่อผู้บอกในอาควรหนีมั่วมาก หนีกลับมาผู้เดียวนะ เอาเอาเอาอันไปตั้ง เอาไป เอาไปใส่แผลลั่ง ลั่งลั่งตัวเนี่ย ตั้งลุ่มบุญตั้งลุ่มบ้านเนี่ยเอาไปตั้งลุ่ม
ตั้ง
ภาษาเป็นเทิง
ทางลุงไปไกล
เออตั้งเนี่ยนะเออเราเนี่ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เหตุปัจจัยโยปัสสะมะนะปัจจัยโยอธิปติปัจจัยโยตนันตระปัจจัยโยสัมมาอันตระปัจจัยโยสาหะตปัจจัยโยอันะอัญญปัจจัยโยนิสสะปัจจัยโยอุปนิสสะปัจจัยโย ปุเรสาตปัจจัยโยปัสสะปัจจัยโยอาเสวนะปัจจัยโย มะ กัมมปัจจัยโยวิปากปัจจัยโย อาหารปัจจัยโยอินทรียปัจจัยโย สัพพปัจจัยโยมัคคปัจจัยโยสัมปยุตปัจจัยโยวิปัจจุปัจจัยโย สัพพิปัจจัยโย นัตถิปัจจัยโยวิคตปัจจัยโยอวิคตปัจจัยโย สาธุมาเออเอาใจนั่งพอ อานิจจวัฏสังขาราอุปาทวะยะธัมมิโน อุปัสสิตวานิรุสันติแต่สังอุปัสสะโมสุโข อานิจจวัฏสังขาราอุปาทวะยะธัมมิโน อุปัสสิตวานิรุสันติแต่สังอุปัสสะโมสุโข อานิจจวัฏสังขาราอุปาทวะยะธัมมิโน อุปัสสิตวานิรุสันติ แต่สังอุปัสสะโมสุโข สัพเพสัตตามะรันติจามะเหงตุจามะนิสสะเร สัพเพวะหัมมะวิสามินาทิเมเอสังสาโย สาธุเอ อาหัง อา เจ้าฝ่าเอาเจ้าฝ่าไว้เนี่ย พุทโธอารังอารังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนพุทโธอาราหัง กัมมะโตเมตังกัมมะพันธนัง ชีวิตตังให้ไปจุติ ทุกชีวิตทุกวิญญาณจงไปผุดไปเกิดด้วยเถิด พุทโธอาราหังอารังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนพุทโธอะระหัง กัมมะโตเมตังกัมมะพันธะนัง สิวิตังให้ไปจุติทุกชีวิตทุกวิญญาณจงไปผุดไปเกิดด้วยเถิด พุทโธอะระหังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนพุทโธอะระหัง กัมมะโตเมตังกัมมะพันธะนังสิวิตังให้ไปจุติทุกชีวิตทุกวิญญาณจงไปผุดไปเกิดด้วยเถิดสาธุ เอาคุณชื่อ
เขาชื่อว่าหรือไง
เอาลงเส้นขันเนี่ย
เขาลงใจทางเลย
นั่นแหละมันก็สีได้นะ เป็นเนาะเป็นเนาะ
เขาใส่ขันครับ
ที่ไปพูดเรื่องนั้น
เขาจะอยากน้ำใจบ่
นั่นแหละเราสิ
ที่ไปพูดนั่นก็ได้
อืม
เฮ้ย เออ เออ
ไม่ชื่อเจ้าเขียนไม่ลง
เออไม่
มันไหวไหมเออ
หมายหอดมือ นึกว่าไม่กระดาษ นึกว่าแต่ไม่กระดาษได้บอกไม่ทำมือวะ
ฮะ ป้าอยากน้ำเด้อ
อย่านะ
ลูกชายมันอยากน้ำเมีย
ยัง
ลูกชาย
ยังใช้ขันครับ
จับจับกันก็ได้
จับมือน้ำเมียเอง
จับกันก็ได้
ยะถาวาริวะหาปุราปะริปุเรติสาคาลังเอวะเมวะเอโตตินังเปตานังอุปกัปปติเจสิตังปัสสิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิ
เทลงไปเลยครับ
เต็มเลยเต็ม
วัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภะวัตวันตรายโยตุทิติกาทุโกภวะอภิวัสสนาสินิสานิจังพุทธปัจจายโน ยะตาโรธรรมวัฏันติอายุวัโนสุขังพระลัง ภะวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภะวันตุเตภะวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภะวันตุเต ภะวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆา นุภาเวนะสัทธาโสติ ภวันตุเตอิธัมเมสัพพสัตตาหังเขมา ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่บำเพ็ญมาแล้วนี้ ให้แก่โยมทุกๆคน และที่ผู้ล่วงลับไปแล้ว และครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายญาติมิตรสหายสรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย พระผู้มีเจ้าที่เทวาอารักษ์มาเหสักสักบ้านเจ้าป่าพระอาภัย ผู้ผีปีศาจหมู่แขกหมู่อสุรกายทั้งหลาย ก็จงพากันมารับเข้าส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าแผ่อุทิศให้อยู่นี้ ถ้าสรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่าใดได้รับความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าเสวยความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิดขอจงพากันอนุโมทนาสาธุ โยมเมียเอาให้เราเนี่ยอะไรที่เอาอะไร
มามาจับ
มาเลยลูกลูกก็มาจับให้เราเนี่ย
มามาจับ เออมามาจับมันเรื่องนี้นะ
มานั่งเอาเนี่ย
เออ มามาจับมาไป
อ่า
เออ เออ
เอาเอาโยมโยมพอเราไปที่เรา เออนั่นนี่เราเป็นลูกก็ให้ เอาว่างว่าง
ว่างว่างนี้ว่างเออ
ว่าง เออไป เป็นแม่ ไปเดียว ไป เออหุ่นก็ไป หอบสา
หอบไปออก
เราหอบแต่สาก็หมอนนั่นเนี่ย
หอบบ่เบิดนั่นล่ะ
เออ ได้อยู่ได้กินนะเนาะ
จะคือก็ส่งจ้ะ
บ่เสีย เอาไป
ไป
ความสุขความเจริญกันเฮ้ย
มา มามาถวายครูบาไม่จับ
เก่งนะ เออเก่งนะ เก่งนะ
อืม เอาว่างไป ไป หมดไฟนี่นะ เออแบบนี้
เจ็บต่อ
ไปหวานเดียวละ
น้ำมนต์ย่างอยู่บนหลวงตาเนี่ย
บ่เด้อน้ำมนต์รถให้เด้อน้ำมนต์น้ำมนต์น่ะไปรถเด้